สวัสดีครับเท่ลายกุย
เอ้แล้วครับผมก๊อฟครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมากินขนม10ห่อกันครับคุณเท่
แบบผสมผสาน
แบบผสมผสานหลายรสหลายยี่ห้อเลยครับ
และต้องกินให้หมดด้วย นี่นะครับผม ขนมที่สะสมมา
<laughs>
ไม่ได้ซื้อนะครับสะสมมาใครให้มาก็สะสมไว้มีจำนวน10ห่อพอดีเลย ไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ละห่อ
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันยังไงดี
ก็เราจะมาผสมกันหมดเลยครับ
เอาแบบมัวตัวเหลงเลยนะ
ผสม มั่วตัวเองครับ แล้วก็จะกินให้หมดด้วย เอาเป็นไงคอยดูกัน เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
ดูจากสาก
จาก สากนี่ดึกดำบรรพ์มากเลยฮะมากเลยฮะ แล้วก็มีจาน มาเชิญแกะ
ตูมตาม นี่เป็นตะวัน
ขนมอบกรอบ มะเขือเทศ
ปาปริก้า นี่คือปาปริก้าสแน็คแจ็คเอ้ยไม่ใช่แจ็คเฉยๆมีซอสด้วย
เราไปอ่านเจอในตำรานะครับผม ต้องเรียนครับต้องเรียนไม่เรียน
ซูมดูใกล้ๆเลยว่าเต็มแค่ไหน
นี่ครับตอนนี้มันเต็มแล้วครับมันเต็มครกไปแล้วครกใหญ่ครับเนี่ยก็เราจะเริ่มจาก ใช้สากตำให้มัน
ทำขนมแดก
ไม่ได้ล่วงไปแล้วครับเก็บใส่ได้ ครับเก็บใส่ได้
เก็บจากพื้นด้วย
นี่ครับผม เป็นขนมไงมันตำง่าย ต่อไปอะไรต่อ
ต่อไปเป็นขนมไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ เพราะมันเป็นยานะ
ยาสูตรนี้ได้มาจากไหนครับ มาอีกนู่น
คุณเคี้ยว ต้องเรียนครับตรงนี้ต้องเรียน ครูไทย
กองมาใกล้
ทุกคนเตรียมดูได้เลยครับมันจะแบบว่า อันที่จริงกินบ่อยนะเราซื้อมากินบ่อยใช่ไหมอย่างเงี้ย
กินทุกวันมันเป็นยาบำรุงร่างกายด้วยนะ
นะครับ มันเป็นยาบำรุงกำลังนะครับไม่ต้องซื้ออาหารเสริมกินมาดูครับ
ธรรมดาไป
เราก็เอาแค่นี้พอเลยครับคาดว่าน่าจะละเอียดแล้ว
จะให้ เท่กินคนเดียวเลยกินโชว์ทุกคน
ไม่ได้ครับเราต้องกินด้วยกันแล้ว
มือถือกล้องดีเด้ โอ้
มือติดครับมือติดมือติด
มีอะไรจะบอกครับครกไม่ได้ล้าง ห้ามเอาครกสะอาดมาตำนะครับ มันจะ
มันจะเป็นไง มันเหมือนอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวลองดู ผมก็จะไปเอาช้อนมา
นี่มีซอส
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็ช้อนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะกินแล้ว ผมจะแบ่งเป็นคนละครึ่ง กับ เอาหมดเลยหมดเลย
โอ้โห ดูให้กล้องดูก่อนนี่
อืม
รสชาติมัน
ต้องกินให้หมดใช่ไหมเนี่ย มันรู้สึกเป็นไงครับ ถามหน่อย
บอกไม่ถูกอ่ะเหมือนจะอร่อย แต่มันเป็นยา
มันเป็นยาครับ
ต้องกิน
เอาละครับ รสชาติมันเหมือนแบบ โอเลี้ยง กินหมูอร่อยจริงเอากินคนเดียวเลย
อร่อยจริงเหรอ ถ้ามันแปลกมากเลย เป็นขนมของหลายยี่ห้อ
อันที่จริงเรากินกันทุกวันนะครับเราก็ทำแกล้งมันงั้นว่ามันอร่อยอ่ะมันอร่อย
ลองชิมดู
ก็อย่าลืมเป็น อะไรอย่าลืมกด
ครับ
ไลค์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs> ไม่ อย่าไปแจ้เขาเห็นเลยครับเป็นการ ถึงจะกลับบ้านไหมเนี่ยว่าอร่อยไม่อร่อย
เฮ้ยขนลุก พอแล้วมั้ง มีขี้แตกแน่อะไรเงี้ย
มันต้องเอาให้หมดอ่ะ เอามาครับเราก็ต้องกินให้หมดอ่ะบอกจะกินให้หมด อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ไม่มีใครเขานั่งดูมันกินกัน
อร่อยจริงครับ
เสียดายตังค์ไหม
อร่อยจริงครับ
โอ้
รสชาติ
อร่อยก็กินไปเลย
เหมือนเดิมเอากินสองคำ
โอ้ กินทีเดียวเหงื่อแตกอะคิดดู
มันรสชาติมันกลมกล่อมอ่ะดูเหงื่อผมเนี่ย คุณเครือครับ สุดยอดจริง ทำไมต้องอือทุกคำเลยเนี่ย
พอเหอะก่อนเข้าโรงพยาบาล ว้า
อ่า
ไม่ไหวจริงๆ
ต้องกินให้หมดอ่ะ
เด้ครับ นี่คือผลงานของการกินวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลเป็นยังไงหลังจากกินไปประมาณ 10-20 นาที โอ้โห ยาสมุนไพรเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวดูดิ อี ดูหน้าคนให้สูตรนะครับ
ดีครับมันรู้สึกดีมาก
เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกโล่งครับ
ก็
ถ่ายช่วยก่อน
สรุปมันเป็นยาบำรุงหรือยาขับถ่าย เอาดีๆ
ยาถ่ายชั้นดี
เออ